ต่อไปนะคะมาเรียนคำศัพท์ภาษาเกาหลี เกี่ยวกับการผ่าตัดดึงหน้าผากด้วยเอนโดไทน์ ก่อนที่เราจะเรียนคำศัพท์นะคะ มาทำความเข้าใจกับคำว่าเอนโดไทน์ก่อนนะคะ เพื่อที่จะทำให้เราเข้าใจคำศัพท์ แล้วก็ตำแหน่ง ที่จะทำการทำเอนโดไทน์มากขึ้นนะคะ คำว่าเอนโดไทน์นะคะ ก็คือวิธีการดึงเนื้อเยื่อของผิวหนัง สู่ด้านบนบริเวณไรผม จะทำการใส่วัสดุพิเศษบริเวณหลังไรผม และทำการฝังเอนโดไทน์ แล้วก็ทำการดึงผิวหนัง สู่ด้านบน แต่ละจุดที่ทำการฝังเอนโดไทน์จะมีแรงดึงยกผิวหน้าเป็นบริเวณกว้างกว่าการร้อยไหมปกติ ทีนี้นะคะมาดูคำศัพท์นะคะ การผ่าตัดดึงหน้าผากด้วยเอนโดไทน์ ภาษาเกาหลีนะคะก็คือ 엔도타인 이마거상술 엔도타인 이마거상술 ก็คือการผ่าตัดดึงหน้าผากด้วยเอนโดไทน์ คำว่าเอนโดไทน์นะคะภาษาเกาหลีก็คือ 엔도타인 엔도타인 ก็คือเอนโดไทน์ แล้วก็การผ่าตัดดึงหน้าผาก การผ่าตัดดึงหน้าผากก็คือ 이마거상술 이마거상술 ก็คือการผ่าตัดดึงหน้าผาก เราก็จะได้ทั้งหมดนะคะก็คือ 엔도타인 이마거상술 ก็คือการผ่าตัดดึงหน้าผากด้วยเอนโดไทน์ มาดูคำศัพท์นะคะ แล้วก็ตำแหน่งที่ต้องจำนะคะ คำแรกนะคะก็คือ 절개 부위 절개 부위 ก็คือส่วนหรือว่าตรงที่กรีดหรือว่าตรงที่ผ่านะคะ มาจากคำว่า 절개 ก็คือกรีดหรือว่าผ่า บวกกับ 부위 นะคะก็คือส่วนหรือว่าตรงนะคะ เราก็จะได้เป็น 절개 부위 ก็คือส่วนหรือว่าตรงที่กรีดหรือว่าตรงที่ผ่า ตรงหรือว่าส่วนที่กรีดนะคะก็คือตรงบริเวณหลังไรผมนะคะก็คือจะมีอยู่ตรง3จุดนะคะ ที่เราเห็นนะคะก็คือจะเป็นรูปสามเหลี่ยมนี่นะคะ นี่ก็คือตรงบริเวณนะคะที่เราทำการ ผ่าหรือว่ากรีดนะคะเพื่อที่จะ ทำการใส่วัสดุพิเศษเข้าไปนะคะก็คือ ตรงบริเวณรูปสามเหลี่ยมนี้นะคะ คำว่าส่วนหรือว่าตรงที่กรีดนะคะภาษาเกาหลีก็คือ 절개 부위 절개 부위 ก็คือส่วนหรือว่าตรงที่กรีดนะคะ มาดูคำต่อไปนะคะก็คือ นุนซอบ นุนซอบ นุนซอบก็คือคิ้วนะคะ ก็คือตรงนี้นะคะ แล้วก็นะคะคำต่อไปนะคะก็คือ นุนกา นุนกา ก็คือขอบตานะคะ ขอบตาก็จะอยู่ตรงบริเวณนี้นะคะ แล้วก็ นุนดูดองงี นุนดูดองงีนะคะ ก็คือเปลือกตานะคะ ก็จะอยู่ตรงบริเวณนี้นะคะ ดูตรงเส้นสีขาวนะคะ แล้วก็นะคะคำต่อไปนะคะก็คือ ชอจินโบล ชอจินโบล ก็คือแก้มย้อยนะคะ ก็คือตรงบริเวณนี้นะคะ ก็คือ แก้มหย่อนคล้อยหรือว่าแก้มย้อยนะคะ ก็คือชอจินโบลนะคะ แล้วก็นะคะคำต่อไปนะคะก็คือ คำนี้นะคะก็คือ 발자주름 발자주름 ก็คือริ้วรอยบริเวณร่องแก้มนะคะ ริ้วรอยบริเวณร่องแก้มก็คือตรงนี้นะคะ ภาษาเกาหลีนะคะก็คือ 발자주름 발자주름 ก็คือริ้วรอยบริเวณร่องแก้มนั่นเอง แล้วก็นะคะมาดูคำต่อไปนะคะก็คือ อีมา อีมา ก็คือหน้าผากนะคะ หน้าผากก็คือตรงนี้นะคะ แล้วก็คำต่อไปก็คือมีกัน มีกันก็คือหว่างคิ้วหรือว่าระหว่างคิ้วก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็อีกคำหนึ่งนะคะก็คือ 입가주름 입가주름 ก็คือริ้วรอยบริเวณขอบปาก ริ้วรอยบริเวณขอบปากนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ภาษาเกาหลีนะคะก็คือ입가주름 입가주름 อ่ะ เพราะฉะนั้นนะคะก็ไปจำนะคะ อ่ะ มาดูหัวข้อต่อไปนะคะ